ชมความยิ่งใหญ่ของพระธาตุเจดีย์หมื่นหินวชิรโสภณญาณที่เกิดจากเจตนาและพลังบารมีขององค์หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ณ วัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ เราจะพาทุกท่านเดินชมทั่วบริเวณของพระธาตุเจดีย์หมื่นหินวชิรโสภณญาณ และฟังที่มาในการสร้างพระธาตุแห่งนี้ไปพร้อมกันเลยนะคะ แต่เดิมบริเวณวัดพระธาตุหมื่นหินแห่งนี้เรียกว่าสวนธรรมสำราญใจ ตั้งอยู่ที่หมู่บ้านทุ่งกระเดา ตำบลกุดปลาค้าว อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ เมื่อวันที่ 30 มิถุนายน ปีพุทธศักราช 2566 มีพระบรมราชโองการโปรดพระราชทานสัญญาบัตร ตั้งสมณศักดิ์พัดยศ พระครูปลัดวชิรโสภณญาณ วิมลศรีลาจารย์วิสิทธิ์ไพศาลศาสนกิจจาธร เป็นพระราชาคณะชั้นราช ในราชทินานาม พระราชวัชรธรรมโสภณ โกศลวิหารวรกิจ ยติคณิตสร บวรสังฆาราม คามวาสี สถิตณที่พักสงฆ์ธรรมอุทยานหลวงปู่ศิลาสิริจันโท อำเภอเมือง จังหวัดกาฬสินธุ์ ต่อมาหลวงปู่ศิลาสิริจันโท ก็ได้รับแต่งตั้งให้ดำรงตำแหน่งทางพระสังฆาธิการเป็นเจ้าอาวาส วัดพระธาตุหมื่นหิน ประเภทวัดราช สังกัดธรรมยุตกนิกาย ณ วัดพระธาตุหมื่นหิน อำเภอเขาวง จังหวัดกาฬสินธุ์ เมื่อวันที่ 31 สิงหาคม ปีพุทธศักราช 2566 เรามีเรื่องที่อยากจะเล่าให้ทุกท่านได้ฟังสักเล็กน้อย ภาพในวิดีโอนี้เป็นมุมมองจากกล้อง Insta 360 องศา และจะเห็นได้ว่าในคลิปนี้ไม่มีภาพนิ่งเลย ก็เนื่องจากภาพทุกจุดทั่วบริเวณของวัดพระธาตุหมื่นหินในมือถือของเรา ได้หายไปโดยไม่ทราบสาเหตุ เราได้พยายามอย่างหนักที่จะทำทุกวิธีเพื่อกู้คืนไฟล์ภาพเหล่านั้น แต่สุดท้ายก็ไม่เป็นผล วิดีโอนี้จึงได้ตัดต่อออกมาอย่างที่ทุกท่านกำลังได้รับชมกัน ตั้งแต่เข้าภายในวัดพระธาตุหมื่นหิน เราได้สนทนาธรรมกับพระอาจารย์ภายในพระธาตุเกี่ยวกับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทเล็กน้อย จากนั้นก็รีบถ่ายทำทุกอย่าง เพื่อรีบเดินทางไปที่อื่นต่อไป โดยที่ไม่ได้บอกกล่าวหลวงปู่หรือกราบสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัดเลย นี่อาจจะเป็นที่มาที่ไฟล์ภาพวัดพระธาตุหมื่นหินของเราหายไป หรืออาจเป็นเพราะพระธาตุยังคงดำเนินการสร้างอยู่ และภายในก็ยังไม่สวยงามเท่าที่ควร หลวงปู่อาจจะอยากให้เรากลับไปถ่ายอีกครั้ง เมื่อครั้งที่พระธาตุหมื่นหินแห่งนี้สร้างเสร็จแล้วก็เป็นได้
ห้ามขึ้น อันนี้ก็น่าจะเป็น พระบรมสารีริกธาตุ
ที่มาในการสร้างพระธาตุเจดีย์หมื่นหินวชิรโสภณญาณนี้ เริ่มการก่อสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2564 โดยกำหนดความสูงของพระธาตุไว้ที่ 41.3 เมตร เพื่อประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุ และเพื่อสนองเจตนารมณ์ของพระเดชพระคุณ พระราชวัชรธรรมโสภณ หรือหลวงปู่ศิลาสิริจันโท จากคำกล่าวที่เราได้ถอดคำพูดของหลวงปู่มาจากคลิปวิดีโอในเพจวัดพระธาตุหมื่นหิน หลวงปู่ศิลาสิริจันโท ความว่า ก็คือโบราณกาล เขาสร้างเจดีย์ในอดีตก็เพื่อบรรจุ คล้ายว่าครอบอัฐิพระอรหันต์ไว้ เพื่อให้คนได้กราบไหว้เอาบุญ จุดประสงค์ในครั้งนี้ก็เพื่อบั้นปลายของชีวิต บางทีจะได้บรรจุกระดูกปู่ไว้ในนั้น เพื่อให้คนได้กราบไหว้ อานิสงส์ของการกราบไหว้เจดีย์นั้นมันเยอะมาก ถ้าสร้างรากฐานอันนี้ไว้ เกิดในชาติไหนก็จะเป็นมนุษย์ที่ดี ถ้าเกิดเป็นเทวดาก็เป็นเทวดาที่ดี พรหมที่ดี เวียนว่ายตายเกิดจะพบแต่สิ่งดีๆ ถ้าสุดท้ายขี้เกียจเกิดแล้ว ก็จะได้พบหน้าพระศรี ฟังธรรมในสำนักท่าน ก็จะได้บรรลุอรหันต์ต่อไป อานิสงส์การสร้างเจดีย์ก็เพื่อสร้างบุญสร้างกุศล อันดับแรกก่อนจะให้ก็ทำให้ใจดี ให้ไปแล้วก็ใจดี นานๆไปเราคิดถึงธาตุที่เราก่อสร้าง บุญก็จะเกิดแก่บุคคลนั้นให้พบเจอแต่สิ่งดีๆทุกภพทุกชาติ แสนชาติก็จะพบแต่สิ่งดีๆอยู่อย่างนี้ล่ะ พระพุทธศาสนาก็จะดำเนินรุ่งเรืองไปถึง 5,000 ปี ก็มีเท่านี้อานิสงส์การสร้างเจดีย์นี้
ก็คืออันโบราณกาล เพิ่นสร้างเจดีย์ก็ เพื่อบรรจุอัน ในอดีตก็บรรจุ คือคล้ายว่า ครอบมัน ดูก อัฐิอันพระอรหันต์ไว้เพื่อให้คนได้กราบไหว้เอาบุญเพิ่น การจุดประสงค์ในครั้งนี้ก็เพื่อ บั้นปลายแห่งชีวิต บางที่ ที่ได้ บรรจุกระดูก ของปู่นี่ไว้ในหัน เพื่อให้คนได้กราบไหว้ มาอานิสงส์ของการกราบไหว้เจดีย์นี่เลย มันหลาย คัน อันสร้างรากฐานอันนี้ไว้ เกิดในชาติไหนก็จะเป็นมนุษย์ที่ดี ที่เกิดเป็นเทวดากับเทวดาที่ดีพรหมที่ดี เวียนว่ายตายเกิดพบแต่สิ่งดีๆขั้นสุดท้าย ที่ข้านเกิดก็จะได้พบ หน้าพระศรี ฟังธรรม ในสำนักเพิ่น ก็จะได้บรรลุอรหันต์บัดนี้ อานิสงส์ของการสร้างเจดีย์ก็เพื่อ สร้างบุญ สร้างกุศล ขั้น อันดับแรกอะ ก่อนที่ให้ก็ทำให้ใจดีให้ไปแล้วก็ใจดีโดนๆเฮาคิดถึงธาตุที่เฮาก่อสร้างใจดี บุญก็สิเกิดแก่บุคคลนั้น พบแต่สิ่งดีๆทุกภพทุกชาติ ทุกชาติแสนชาติพบแต่สิ่งดีๆอยู่จั่งซี้ล่ะ พุทธศาสนาก็ดี จำเริญรุ่งเรืองไปถึง5,000พระวัสสา มีเท่านี้ล่ะกันอานิสงส์การสร้างเจดีย์ก็ได้
สา
สาธุ